อ่ะโอเคเริ่มนะป้องนะถ้างั้นนะ
ได้
เจอกันระหว่างขาวและของพี่ก็เหมือนเดิมนะหลากสี Catalyze ไปโดยที่ป้อง เริ่มหลังพี่เริ่มก่อนเพราะฉะนั้นพี่ call มี4เม็ดแล้วก็ได้แค่ draw นะ ปุ๊บ ป้องเธอแรกพี่ผ่านเลยไม่ตีครับไม่ตีไม่ทำอะไร
การคอรอ ลงปี แล้วก็จ่ายสามลงเน็กซัส
เน็กซัสทำอะไรได้นะรู้สึกว่าถ้าไม่เสีย life ไหม
แต่พี่ถ้าเอเต็ปของพี่ผมไม่เสียอะไรเท่านั้นอ่ะพอได้จั่วสองแล้วก็ อันนี้เอเต็ปของพี่เหมือนกันอันนี้ไม่เกี่ยวเจ็บไรเปิด top แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องกลอ่ะลงได้
คือได้จั่วกับได้ลงฟรีพะนั้นเหรอ
ใช่ถ้าเป็นเครื่องกลผมจะได้ลงฟรี
อ่าโอเค
ก็ เซตเบิร์ด ผ่านเลยพี่
ไม่ทราบว่า sleeve สีเหลืองคือมีผลอะไรกับสนามไหม
ไอพี่ รีเซิร์ฟกับแท้เนี่ยผมได้จำได้
<laughs> อ๋อสีเหลืองนี่คือ reserve ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเนี่ยบอกให้น้องๆเผื่อใครมาดูคลิปเดี๋ยวงงว่าอะไร <laughs> จั่วนะจั่วจั่ว อ่าไม่เสีย life งั้นเหรอหนักจัง อันนี้ก็คือเริ่ม turn นี้เลยใช่ไหมก็เดี๋ยวได้โชว์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดพี่เลือกให้น้องเหมือนกับว่าอ่ะพี่ไม่ตีสมมติพี่ไม่ตีนี่พี่เลือกให้น้อง ลงก่อนอย่างเนี้ยแล้วน้องก็จะไม่ได้จั่วหรือเปล่าว่าคอมันจะหลุดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่พี่ไอเทคจัวเป็น ไอเวลหนึ่งแล้วก็เทคคอเป็นเวลสองก็คือไงผมก็ได้จั่วอยู่แล้ว
อ๋อถ้างั้นพี่ให้ call ก่อนเลยอ่ะพี่ผ่าน turn ใช่ไหมแล้วพี่ก็ต้องเลือกให้น้อง call ก่อนเปิด
โอเค
top ก่อนเลย
เปิดไม่ได้
แล้วก็จั่วสองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เข้า turn ผมจั่วอีกหนึ่ง
โอ้จะเป็นจั่วสามเลยเหรอ
ใช่
โหดร้ายนะโหดร้ายนะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับในมือ
แต่สาม ไทเกอร์แบทเทิลเลย
อันนี้เป็น double เลยเป็น
ตี
double แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนนะว่าอันนี้เป็นการเล่นแบบแนวนอนครั้งแรกนะ ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาในคลิปด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ในคลิปนิดนึงนะครับลองดูแบบมุมกล้องแบบหลากหลาย ตีสองที ถ้าเกิดรวมไอตัวนั้นด้วยก็จะเป็นตีสามทีใน turn นี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
หนักไปนิดนึง หนักไปนิดนึง แต่ว่าเราจะเสียหนึ่งเหรอ Limited Barrier เอา Nexus ขึ้นมือด้วย
โอเค ไลเกอร์ลุกแล้วก็ตีต่อไป
ก็เท่ากับว่ารับหนึ่ง life นะ
หนึ่งเกม โอเคผ่านเลยพี่
พี่คอ พี่คอ draw สิอ๋อกล้องมันไม่โฟกัสไว้
โอเคโฟกัสละ
ตัวนั้นรู้สึกตัด burst ด้วย ตัด burst ด้วยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าปั๊บจะหมดไอ้ยายังไม่พร้อมแฮะ ไอ้นี้มี skill เด้งเด้งไหมในสนามยังไม่มีเด้งใช่ไหม
ถ้าได้ตัดอะพี่จะได้เด้งตอนนี้มีแค่ตีลูกธรรมดา
ตัด burst ด้วยนี่นะ มีตัด burst ด้วยใช่ไหมเอาผ่าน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 
ใช่ใช่
ยังไม่หารไม่หาร
อัดคอร์รอไล่เหลือสี่อะพี่
ไล่เหลือสี่ครับผมตามนั้นเลย
จ่ายห้าจ่ายห้า
เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนั้นห้ามเวทไหมนั้นไม่
ใช่ตอนนี้บอร์ดพี่โล่งพี่ชายไม่ได้ขอ Excel หน่อยแล้วก็สไตรเกอร์ไปด้วยสูงสุดเทอร์นี้ตีพี่สองเกมเดี๋ยวลุก
เฮ้ย ห้ามใช้เวทเหรอ
ใช่ขอ Excel หรือแฟลชฟิกก็ได้
Excel หรือ Flash Quick ไอชิบหายมีที่ไหนล่ะ
ใช่ใช่
<laughs> มีที่ไหนล่ะ เอารับ life ไป
ลุกตีต่อ
ห้ามใช้เวท คือเมื่อใช้เวทได้แต่ต้องสีเดียวกับ gem ในสนามนะครับ เผื่อน้องๆงงเนาะ ซึ่งในสนามเนี่ยคือไม่มี gem ก็หมายว่าเราจะใช้อะไรไม่ได้นอกจากเหมือนที่เขาบอก Excel Flash Quick นะ ซึ่งไม่มีก็รับไป โอเค แพ้แล้วครับ แพ้แบบไม่ได้ลงเลย